สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับรอกนะครับ RYOBI ตัวใหม่นะครับกับเจ้า Zauber นะครับตัวนี้เป็น Zauber LT นะครับให้ดูความสวยงามกันก่อน ตัวนี้นะครับที่น้าไทยถืออยู่จะเป็นเบอร์ 2,000 นะครับเชื่อไหมว่าเบามากนะครับน้ำหนักแค่ 190 กรัมนั่นเองนะไม่ถึง 2 ขีดนะครับตัวนี้นะครับเป็นรอก spool ลึกนะครับเบอร์ 2,000 spool ลึกที่ร้านน้าไทยมีตั้งแต่เบอร์ 2,000 นะครับเบอร์ 3,000 และก็เบอร์ 4,000 นะครับถ้าเป็นเบอร์ 2,000 เนี่ย knob มันจะเป็นทรงตีเหยื่อปลอมนะครับแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นเบอร์ 3,000 กับ 4,000 นะครับ มันจะเป็นทรง knob แบบ power grip นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับพวกงานหน้าดินนะครับ งาน jigging ได้นะ มาดูความสวยของรอกก่อน ตัวนี้นะครับ ก็จะมาในคอนเซปต์ spool เนี่ยสีทองแบบนี้เลย สวยมากนะครับ ฉีกลายมาเท่จริงๆนะครับ แล้วก็ body เนี่ยเป็นสีไทเทเนียมแบบนี้ ออกแดดทีนี่วิบวับมากนะครับ แสบตาเลย แล้วรอบนะครับ gear ratio เนี่ยจะอยู่ที่5ต่อ1นะ สวยมาก ลาย roller ก็เป็นสีทองแบบนี้เลย ส่งสายได้ smooth แน่นอนนะครับ คลิกเสียงดังมากนี่ ดังจริงๆ น่าใช้นะครับ ตัวนี้แขนเนี่ยเป็นแขนเกลียวแล้วนะ แล้วหมุนเนี่ย smooth จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน ปกติจะมาในเวอร์ชันแบบแขนแกนเสียบใช่ป่ะ ตัวนี้นะครับมาในเวอร์ชันแขนแกนแล้ว ตัวนี้ก็จะลดอาการนะครับ แขนคอนได้ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น เดี๋ยวนะไทยให้ดู นี่ที่ spool นะครับ NCRT นะครับ เป็น New Material นะครับ Revolution แล้วก็คือ Material ในการผลิตรอกเนี่ยเป็นแบบใหม่นะครับ พัฒนามาแล้ว ยังคงเป็นดีไซน์นะครับ และ Engineering นะครับ in Japan เหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์และการคิดค้นนะครับ ยังเป็นของญี่ปุ่นอยู่เหมือนเดิมนะ ตามสไตล์ของ RYOBI นะ มาดูภายในกันว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นนะครับ มีตัวนี้ด้วย มีซีลกันน้ำมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กันน้ำเข้าห้องเครื่องได้นะ แล้วก็ภายในก็ประมาณนี้ คลิกเสียงจะเป็นระบบถ้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เสียงเขาเลยดังกังวานนะครับ น่าใช้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างกล่องคร่าวๆกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง RYOBI ตัวนี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องความทนทานนะครับ ใช้งานยาวๆนะถ้าไทยมองว่าเป็นรอกตัวหนึ่งที่น่าใช้เลยแหละ เขาจะเขียนไว้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เป็นลูกปืนนะครับ8บวก1แล้วเป็นลูกปืนเนี่ยที่เป็นสแตนเลสด้วยนะ ตัวนี้ทนทานนะครับ เล่นได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม มีลูกปืนการตีกลับนะครับ แล้วตัวนี้บรรทัดเรียนที่นันไทยอยากให้ดูไทเทเนียมนะครับ main shift นะครับ main shift เนี่ยที่เป็นเฟืองหลักนะครับเขาเป็นไทเทเนียมนะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นไทเทเนียมนะวัตถุดิบนะครับ มันจะแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้ยาวๆหมุน smooth มากนะครับ เป็นวัตถุดิบที่เกรดดีตัวหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นสเปครอกคร่าวๆนะครับกำลังเบรกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ราคาเริ่มต้นนะครับ 2,590 ใครสาย RYOBI ใครชอบรอกทนๆนะครับ แล้วเป็นตัวใหม่ด้วยนะ น่าจัดมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ครับกับรอก RYOBI Zauber นะครับ ตัว LT ขอบคุณครับ